เป็นการนำเข้าจากเยอรมัน ซึ่งคุณหมอดูแล้วว่าคุณภาพตรงตามคุณภาพที่เราอยากได้อะค่ะ ครั้งแรกซื้อมาเนี่ยจำนวน2เตียงนะคะ แล้วก็รอบนี้สั่งเพิ่มอีก4เตียงค่ะ เนื่องจากว่าการใช้งานในครั้งแรกที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็เราคนไข้หลาย ๆ ท่านนะคะเขาก็บอกว่าเตียงนี้ซื้อจากไหนมาเตียงดีอะไรเงี้ยเบาะนิ่มอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็การใช้งานรูปแบบการใช้งานมันง่ายอะค่ะ เราก็เลยเลือกซื้อซ้ำจากที่นี่ค่ะ ช่วยได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่นในคนไข้ที่บางครั้งที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เงี้ยค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนท่าเขาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ การป้องกันการตกเตียงเนี่ยจากไม้กั้นเตียงเนี่ยก็ดีค่ะ และอีกอย่างเนี่ยคือตัวเตียงตัวเบาะอะค่ะ มันนุ่มนุ่มเลยในคนไข้บางคนที่บางทีมีแผลกดทับหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เจ็บแผลเวลาที่เขานอนดีค่ะ ก็พนักงานขายเนี่ยติดตามหลังการขายดี โทรสอบถามกลับไปก็จะได้รับข้อมูลหรือได้การเข้ามาการดูแลหลังการขายที่ดีค่ะ เรื่องการจัดส่งดีค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยมาดูแลในการลำเลียงสินค้าจัดส่งสินค้า การเช็ค สินค้าก่อนที่จะกลับไปว่าสินค้าที่เอามาส่งเนี่ยสภาพเป็นยังไงเรียบร้อยดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ จะระวังเรื่องพื้นเรื่องขอบกำแพงอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ให้เกิดการชำรุดเสียหายค่ะ ก็อยากแนะนำคลินิกอื่นๆในการเลือกใช้เตียงนะคะ เพราะว่าที่นี่เตียงเขามีคุณภาพ รูปแบบโครงสร้างอะไรดูปลอดภัยสำหรับคนไข้ค่ะ